ก็ วางแผนในเรื่องของ การเล่นกับทีมโปแลนด์นะครับซึ่งเป็นทีม ที่ดีนะเป็น top นะ top 10 เลยแหละนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับเขาก็มี ขีดความสามารถนะครับ แล้วก็ การเล่นเนี่ยเราก็มองว่า ยากนะครับถ้าเรารับบอลแรกไม่เข้านะวันนี้เราก็มาเรื่องของรับบอลแรกนะครับ รับบอลแรกแล้วก็ลูกผสมให้ได้มากที่สุดนะ ถ้าลูกแรกเข้าเราต้องลูกผสมที่จะสู้กับเขาแต่ถ้าเราไปยืนโครงสร้างหรือลูกแรกเราไม่เข้าเราเล่นยากนะสำหรับทีมโปแลนด์ก็คิดว่าก็จะเล่นให้เต็มที่เล่นให้สนุกนะครับเพื่อให้เกมมันดูแล้วเนี่ยโอเคเราไม่ห่างมากนะครับก็คิดว่าน่าจะ ทำได้ดีนะครับเพราะว่านักกีฬาเราก็เคยเจอเขามาหลายครั้งนะครับเมื่อปีที่แล้วเราก็ชนะเขาที่ตอน คัดโอลิมปิกที่โปแลนด์ก็ชนะในบ้านเขานะครับแต่ว่ามาวันนี้เนี่ย เขาผมมองว่าเขาน่าจะดึงตัวผู้เล่นเก่าๆนะครับ หลายๆคนเข้ามาเพราะว่าเขาก็เตรียมทีมไปโอลิมปิกเหมือนกันเพราะนั้นเขาก็มีการลองนักกีฬาหลายคนเหมือนกันหลายสนามด้วยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะส่งตัว คนไหนบ้างลงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำการบ้านในเรื่องของรูปแบบที่เขาเล่นนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปแบบเดียวกับยุโรปเล่นนะครับเพราะนั้นเราต้อง ป้องกันนะครับโดยเฉพาะบอลสูงแล้วบอลแก้สูงเขาเนี่ยผมมองว่าเขาก็ ดูที่เราแข่งมาด้วยนะครับ ถ้าลูกแรกเขาเข้าผมว่าเขาจะ ลูก A หรือ middle block มากนะครับถ้าไม่เข้าเขาจะยกสูงเพื่อให้เราบล็อกไม่ถึงอันเนี้ยตรงเนี้ยเราต้องพยายามแก้ให้ได้นะครับ